โอเคครับ ตอนนี้มาดูวิธีการเพิ่มชื่อเซลล์ เพิ่มอะไรต่างๆนะครับผม อันนี้สมมติเราคลิกที่แกรนด์เวโรนาทาวน์โฮมนะ ก็อันนี้ก็เป็นเมนู report ปกตินะ เราไปที่มุมบนซ้าย แล้วก็เลือกพนักงานนะครับ เวลาเรามีเซลล์ใหม่อะไรต่างๆเนี่ย เรามากดเพิ่มตรงนี้ได้ อันนี้ก็คือพนักงานเซลล์ที่มีอยู่ เราก็กดปุ่มบวกขึ้นมา ก็จะมีรายชื่อ เราก็พิมพ์รายชื่อเซลล์ไป แล้วก็เลือกว่าเป็นเซลล์หรืออะไรเงี้ย แล้วกด save ปุ๊บ ชื่อเซลล์คนใหม่ก็จะขึ้นมาตรงนี้ เวลาเรากรอก lead แล้ว walk เนี่ย มันก็จะมีชื่อเซลล์ให้เราเลือก ถัดมาเนี่ย ในส่วนของ Inventory เนี่ย ถ้าเราขายหมดแล้ว แล้วมีการเพิ่มแปลงใหม่ขึ้นมาเนี่ย เรากดปุ่มบวกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่หมายเลข unit ใส่บ้านเลขที่ ใส่เนื้อที่ขาย ตัวที่เป็นดาวเนี่ย เป็นตัวที่จำเป็นจะต้องใส่สถานะงานก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับผม เราก็ใส่เข้าไป มันก็จะขึ้นอยู่ในตัว Inventory ได้ครับผม ลองเพิ่มดู แล้วก็ในส่วนของ Marketing เองเนี่ย มันก็สามารถเพิ่มรายละเอียดของพวกสื่อโฆษณาได้ กดปุ่มโฆษณาปุ๊บ เราก็เลือกได้ว่าโปรโมชั่นอะไร สื่ออะไรยังไงบ้างเนี่ย เราสามารถเพิ่มได้มาจากช่องทางไหน อันนี้เรากดได้ก็ด้วยกดปุ่มบวกตรงนี้ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นสื่อประเภทไหน รายละเอียดแคมเปญอะไรเนี่ย เราสามารถเพิ่มได้ แล้วก็ Marketing Data เนี่ย อันนี้ก็เราจะเพิ่มพวกเส้นทางที่การเดินทางมาทางโครงการเนี่ย อันนี้ก็ทาง Marketing สามารถเพิ่มได้นะครับ ว่าเป็นเราจะเพิ่มเป็น type ไหน เป็น media ออนไลน์ media Other Media หรือเส้นทางมาโครงการเนี่ย อันนี้ก็สามารถเพิ่มได้ มันจะทำให้เซลล์สามารถเลือกได้อ่ะลองเพิ่มดูกันครับผม เท่านี้ครับ